ณ โอกาสบัดนี้บรรดาอุบาสกอุบาสิกา คฤหัสถานบดีพร้อมทั้งบรรดาเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วทั้งเทพเทวดา น้อยใหญ่รวมกระทั่งถึงดวงวิญญาณผู้มีความทุกข์ยากลำบาก ได้พากันประกอบพิธีสร้างบุญสร้างกุศล ได้มีจิตใจ อันผ่องใสอันเบิกบานเป็นจิตใจของผู้ที่ ได้รับรสชาติแห่งพระธรรม ได้รู้ความเป็นจริงว่า แท้ที่จริงแล้วบรรดาสรรพสัตว์ควรจะหาความสุขหาความร่มรื่นในจิตใจ หาความสันติ <coughs> หาความสันติสุขหาความสันโดษเพื่อที่ทำให้ตนเองนั้นไม่ต้องทุกข์ร้อน กับการที่จะต้องดิ้นรนไขว่คว้าแก้ปัญหามากมายบรรดาผู้ที่ได้ ใช้ชีวิตไปในการขวนขวายดิ้นรนกระเสือกกระสนไปแต่ที่จริงแล้วเหมือนเข้า กับการเดินทางที่เข้าไปในทิศทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพร ได้เดินทางไปด้วยความ <coughs> ตื่นเต้นด้วยความกระวนกระวายด้วยความอยากได้ด้วยความปรารถนา ในที่สุดการเดินทางก็จะมาถึงจุดสุดท้ายก็จะมาถึงบทที่เรียกว่าได้ไปข้าไปหาข้าวของไปขวนขวายไปแบกไปรวบรวมมาก็ต้องมานอนและมากองทิ้งไว้และก็จะมาเป็นภาระว่าเรานั้นเหนื่อยทั้งชีวิตแท้ที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้อะไรจากการดิ้นรนไปหามาเพราะสิ่งที่หามาทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่ได้เป็นของที่จะช่วยเหลือให้เรามีความสุขอย่างถาวรสงบและมีสันติสุข ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราร่มเย็นผ่องใสมีแต่ความกังวลมีแต่ความวิตกมีแต่ความทะยานอยากมีแต่ความเร่าร้อนในจิตใจและหลายครั้งหลายคราก็เป็นการที่เราทั้งหลายทั้งปวง ต้องลงทุนกับการที่จะต้องทำผิดศีลผิดธรรมต้องอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลส ต้องอยู่ใต้อำนาจแห่งความทะยานทั้งมี สิ่งที่ <coughs> พอใจและไม่พอใจแต่โดยรวมแล้วก็ถือเป็นกองกิเลสที่หลอกบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้วุ่นวายไม่จบไม่สิ้นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเมื่อมีความพอใจก็มีความรักหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาผูกพันเมื่อมีความผิดหวังก็เกิดความทุกข์เกิดความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้ลงทุนไปและได้กลับมาในลักษณะของการที่เราจะต้อง สร้างภพสร้างชาติสร้างเวรสร้างกรรมสร้างปัญหาให้ตัวเองไม่จบไม่สิ้นและในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้เสียเวลาเหมือนที่เสียเวลามาทุกภพทุกชาติบัดนี้เราก็ได้เข้าถึงความเป็นจริงบ้างในบางครั้งบางคราแท้ที่จริงแล้วเราก็เป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ชอบเหตุชอบผลชอบความถูกต้องชอบความยุติธรรมเพียงแต่กำลังและ <coughs> พลังจิตของเราไม่เพียงพอที่จะทำให้เราตั้งมั่นได้เราจึงอ่อนไหวไปตามกระแสที่มากระทบตลอดเวลาและในที่สุดการกระทบก็ทำให้เราเกิดความหลงลืมเมื่อหลงลืมเราก็กลับเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อไปยึดมั่นถือมั่นเราก็จึงกล้าที่จะทำผิดทำบาปทำในสิ่งที่เป็นปัญหาทำในสิ่งที่จะต้องทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนนั่นก็เป็นวงจรที่ เกิดขึ้นมาตลอดทุกภพทุกชาติและก็ครอบงำบรรดาสรรพสัตว์ทั่วทุกตัวตนในวัฏสงสารนี้นี่เป็นเหตุแห่งอวิชชาอวิชชาทำให้เกิดความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็จึงทำผิดเมื่อไม่รู้ก็จึงทำในสิ่งที่เสียหายเมื่อไม่รู้ทำในสิ่งที่จะต้องก่อให้เกิดเป็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดดังที่พระพุทธเจ้าได้ปฏิ <coughs> ได้บำเพ็ญเพียรมาจนกระทั่งพระองค์ได้รู้ความเป็นจริงว่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นผู้มีอวิชชาคือความไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องเดาจะต้องคาดการณ์จะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจและตัวเองนั้น <coughs> มีความผูกพันอวิชชาทำให้เกิดสังขารสังขารก็คือความคิดความไม่เข้าใจและก็เกิดวิญญาณวิญญาณก็คือการเข้าไปรับรู้เข้าไปตั้งการเข้าไปมีส่วนกับ <coughs> เกี่ยวข้องกับวงจรแห่งการมีรูปมีนามการมีรูปมีนามก็คือการมีกายมีใจเมื่อมีกายมีใจก็จึงเป็นที่ตั้งแห่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั่นก็เป็นประสาทสัมผัสที่เราทั้งหลายทั้งปวงผู้เป็นมนุษย์จะได้สัมผัสจากหกทางนี้เรียกว่าอายตนะทั้งหกและในอายตนะทั้งหกนั้นก็เป็นที่มาของการ <coughs> รับอารมณ์อารมณ์ที่พอใจและอารมณ์ที่ไม่พอใจเหล่านั้นเมื่อมีสลายตนะมีสัมผัสแล้ว มีท่อมีสวิตช์มีสัญญาณที่กระทบได้แล้วเราก็จึงเกิดการสัมผัสกันเมื่อสัมผัสกันนั้นก็จึงทำให้เราเกิดเวทนาเวทนาก็มีเวทนาที่เรียกว่าชอบใจและไม่ชอบใจเรียกว่าสุขเวทนาหรือทุกขเวทนานี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์นั้นพยายามที่จะหนีความทุกข์และขณะที่หนีความทุกข์บางครั้งบางคราก็จะกลายเป็นคนที่ ทุรนทุรายทำในสิ่งที่ไม่มีความถูกต้องยุติธรรมขาดเหตุขาดผลบางทีทำให้เกิดสุขเวทนาเราก็ปรารถนาดิ้นรนขนขนขวายดิ้นรนหามาและเป็นผู้ที่ไม่รู้จักความพอดีและไม่รู้จักความพอเพียงพอใจนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดตัณหาตัณหาคือความอยากอยากที่จะได้มาอยากที่ทำลายทิ้งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดอุปทานในความยึดมั่นถือมั่นหลายคนนั้นได้เกิดความยึดมั่นถือมั่นจาก <coughs> อุปนิสัยจากตัณหาจากความต้องการเมื่อมีอุปทานก็เป็นเชื้อแห่งการสร้างภพ เมื่อมีภพแล้วก็จึงกลายเป็นมีชาติเราจึงได้เกิดเราจึงได้เป็นผู้มีร่างกายเราจึงได้เป็นผู้มีอยู่ในสถานะของภพภูมิต่างๆเมื่อมีภพมีชาติแล้วก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเสื่อมสลายมีแก่มีเฒ่ามีเจ็บมีป่วยและก็มีความเสียอกเสียใจและก็มีความตาย วงจรนี้เป็นวงจรที่เดินทางอยู่ตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้นด้วยเหตุที่เกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้เมื่อไม่รู้ขาดสติเราก็จึงกลายเป็นผู้สร้างภพสร้างชาติและการสร้างภพสร้างชาตินี้เป็นที่มาของความทุกข์ยากลำบากของความทรมานบัดนี้เราได้มาประพฤติปฏิบัติแท้ที่จริงแล้วหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเราปฏิบัติไปเพื่ออะไรเราปฏิบัติไปก็เพื่อที่จะให้มีวิชาคือความรู้ความรู้ก็มีหลายระดับความรู้ก็เป็นปัญญาปัญญาก็มีตั้งแต่การฟังการอ่านนี่ก็เป็นสุตตมยปัญญา ปัญญานี้เป็นปัญญาที่ทำให้เราพอเข้าใจพอที่จะเห็นแผนที่แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสได้ยังไม่สามารถเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนการกระทำหรือเป็นผู้ที่ยุติบทบาทแห่งการทำผิดทำบาปทำชั่วได้นั่นก็เป็นปัญญาเหมือนที่เราได้อ่านได้ฟังได้เป็นผู้ที่ไขว่คว้าหาความรู้มาใส่ตัวแต่ความรู้นั้นไม่สามารถทำให้เราเกิดพลังจิตได้ไม่สามารถทำให้เราเกิดความเข้มแข็งในจิตใจได้แต่หากบุคคลใดก็ตามเป็นบุคคลที่ฝักใฝ่เป็นผู้สนใจก็จะเอานำความรู้จากการที่ได้ฟังได้อ่านนั้นได้เห็นนั้นมาพิจารณานี่ก็เป็นปัญญาที่พัฒนาขึ้นเป็นจินตามยปัญญาได้เป็นผู้มีจิตใจจดจ่อได้เป็นผู้มีจิตใจ ติดตามค้นหาความเป็นจริงเหมือนเราได้ข้อมูลมาบางสิ่งบางอย่างเราก็จึงกลายเป็นผู้นำข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาวิเคราะห์มาแยกแยะมาหาความจริงมาหาเหตุหาผลและหาสิ่งที่เราจะต้องสรุปเพื่อที่จะได้เดินทางต่อไปนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะมาจนอยู่ในสองความรู้นี่ก็เรียกว่าปัญญาแห่งการพิจารณาเป็นจินตามยปัญญาทั้งสองปัญญานี้เป็นปัญญาอันดีอันประเสริฐแต่ไม่ไป เป็นปัญญาแห่งการกำจัดอาสวะกิเลสไม่ได้เป็นปัญญาแห่งการทำลายล้างวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเพราะปัญญานั้นยังไม่มีพลังจิตจวบกระทั่งเราเป็นผู้ได้มาประพฤติปฏิบัติเราได้เป็นผู้มีสติเป็นผู้มี <coughs> ความตั้งมั่นในจิตใจและในสติและในสมาธิที่เราทำนั้นก็เป็นความสงบเมื่อมีความสงบแล้วพลังงานนี้จะทำให้ จิตใจเข้มแข็งจิตใจลึกซึ้งจิตใจเป็นผู้ <coughs> มุ่งมั่นและในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ทำให้กายก็เป็นกายแห่งความเบาสบายตั้งอยู่บนความถูกต้องตั้งอยู่บนความยุติธรรมเป็นอุเบกขาเป็นจิตใจที่ไม่มีการเข้าข้างตัวเองไม่ได้เป็นผู้รักตัวเองไม่ได้เป็นผู้รังเกียจตัวเองไม่ได้เป็นผู้ <coughs> ปฏิเสธอะไรเป็นผู้มีความเป็นกลางเหมือนกับศาลผู้พิพากษาที่จะต้องมีจิตใจอันเป็นกลางเรื่องเมื่อจิตใจอันเป็นกลางนั้นก็จะทำให้เรานั้นได้นำธรรมะทั้งหลายทั้งปวงอันเกิดจากความสงบทั้งกายที่เรียกว่าปัสสัทธิเกิดปิติจากการทำความสงบเมื่อมีสติแล้วก็จึงทำให้เรานั้นมุ่งมั่นตั้งมั่นในอารมณ์เดียวเมื่ออารมณ์เดียวเกิดขึ้นเราก็จึงตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านทั้งหลายทั้งปวงออกไปเมื่ออารมณ์ฟุ้งซ่านที่ตัดหายไปนั้นไม่มีอะไรมาเจือปนไม่มีอะไรเข้ามาเบียดบังไม่มีอะไรทำให้เราต้องวิตกกังวล ไม่มีอะไรที่เราทำให้เราต้องหวาดกลัวและเป็นผู้ที่ติดอกติดใจในเรื่องใดๆก็ตามเป็นจิตใจที่เป็นกลางเป็นจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่กับ <coughs> ความถูกต้องยุติธรรม และนั่นก็เป็นพลังงานที่จะนำพระธรรมทั้งหลายทั้งปวงขึ้นมาพิจารณาและพระธรรมตัวนี้ก็เป็นปัญญาเรียกว่าภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญานี้มีพลังงานอันสูงสุดพระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้ก็ด้วยปัญญาแห่งการใช้ภาวนาเพราะพระองค์นั้นก็เป็นผู้เห็นได้ฟังเรื่องราวต่างๆจากผู้คนและได้เห็นด้วยตาตนเองนั่นก็เหมือนกับการใช้สุตตมยปัญญาและมาพิจารณาไตร่ตรองก่อนที่จะได้บวชก่อนที่จะได้บำเพ็ญก็มาไตร่ตรองว่าทำไมเราต้องเกิดทำไมเราต้องแก่ทำไมเราต้องเจ็บทำไมเราต้องตายจะมีวิธีไหนบ้างที่จะยุติยับยั้งช่างเป็นเรื่องน่ากลัวช่างเป็นเรื่องน่าเกลียดช่างเป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานยากลำบากเรานั้นมีอะไรเป็นเหตุเรานั้นมีอะไรที่เป็นปัญหาที่ทำให้เรายุติไม่ได้นี่ก็เป็นปัญญาเรียกว่าจินตามยปัญญาในที่สุดพระองค์ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เพราะคำตอบจากการพิจารณาอย่างเดียวโดยที่ไม่มีความสงบไม่ได้มีพลังจิตนั้นก็เป็นเพียงแค่การจดการจำการเข้าใจในวาระหนึ่งอาจจะลึกซึ้งอาจจะยาวนานแต่ก็ไม่มั่นคงถาวรในที่สุดพระองค์ก็เข้าหาความสงบ เมื่อเข้าหาความสงบก็เข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน พระองค์นั้นก็ได้เป็นผู้มีสติอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ในที่สุดภาวนามยปัญญาเป็นการพัฒนาปัญญาเกิดจากการดูการฟัง ปัญญาเกิดจากการพิจารณาไตร่ตรอง จนกระทั่งมาเป็นการพัฒนาอันสูงสุดด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ที่จิตใจที่ตั้งมั่น และจิตใจที่เป็นกลางเป็นอุเบกขาในที่สุดธรรมะทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเข้าไป ถูกสาดส่องเข้าไปในจิตใจ รู้ว่าอะไรเป็นเหตุ รู้ว่าเรานั้นเป็นผู้มีความยึดมั่นถือมั่น รู้ว่าเราเป็นผู้มีอวิชชา เราเข้าใจผิด เราหลงผิด เราเป็นผู้ทำผิด และเมื่อเราเข้าใจผิดหลงผิด เราทำผิดนั้น เราก็จึง เข้าสู่กระบวนการแห่งวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด นี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบในวันตรัสรู้ในที่สุดภาวนามยปัญญาก็ได้เข้าเห็นความเป็นจริงว่าการที่เราทั้งหลายได้มาเป็นมนุษย์นั้น แท้ที่จริงแล้วดูเหมือนมีความสุข แต่ในความสุขนั้นก็แฝงความทุกข์ไว้ในเวลาที่จะ รอวันส่งผล เหมือนกับที่เราจะต้องแก่และเราจะต้องเจ็บและเราจะต้องตาย และนั่นก็คือความทุกข์ที่ทุกคนจะหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีความสุขจริงในขณะที่ยังเป็นมนุษย์หรือยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ในที่สุดพระองค์ก็ได้รู้ความเป็นจริงว่าแท้ที่จริงแล้วด้วยเหตุการณ์ที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ถูกหลอกลวงว่าเป็นผู้เจ้า <coughs> เป็นผู้ครอบครอง เป็นผู้ควบคุม เป็นผู้ที่เข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นั่นก็เป็นสาเหตุใหญ่ก็คือการที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นรักตัวเอง รักข้าวของของตัวเอง รักคนของตัวเอง รักศักดิ์ศรีของตัวเอง รักสิ่งที่จับต้องได้ของตนเอง และจับต้องไม่ได้ของตนเอง เกียรติยศชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมี ก็เป็นเหมือนสมบัติที่บรรดามนุษย์ก็อยากไขว่คว้าอยากจะหามา นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นดิ้นรนและต่อสู้กัน ที่จะต้องนำมาให้มาเป็นสมบัติของตัวให้ได้ แต่แท้ที่สุดแล้วถึงจะได้กลับมา ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ยากลำบากได้ รวมกระทั่งถึงของที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง รวมกระทั่งถึงผู้คนข้าวของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จับต้องได้ ทุกคนก็พยายามไขว่คว้าที่จะหามาเป็นเจ้าของ แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถช่วยเหลือให้ตัวเองนั้นเกิดความสุขได้ พระพุทธองค์ก็จึงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ถูกหลอกด้วย ความไม่เข้าใจถูกหลอกด้วยสิ่งสมมุติ สิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตน สิ่งที่ไม่สามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ได้ตลอดเวลา จะเปลี่ยนแปลงเร็วหรือจะเปลี่ยนแปลงช้าก็จะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนในที่สุดก็จึงรู้เหตุว่าบรรดาสรรพสัตว์ที่มีทุกข์นั้นก็มีเหตุมาจากการไม่รู้ เป็นผู้มีอวิชชาไม่รู้ก็เข้าไปยึดติดเข้าไปยึดมั่น เมื่อเข้าไปยึดติดยึดมั่นก็จึงกลายเป็นสร้างเวรสร้างกรรมด้วยการปรารถนามีตัณหามีความอยากได้มีความโลภมีความโกรธมีความหลง ก็ติดมากับพฤติกรรมของทุกคน เราสังเกตดูหากเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไปเจ้าเข้าเจ้าของไปครอบครองสิ่งใด เราจะหวงแหน เราจะเป็นผู้วิตกกังวล เราจะเป็นผู้กระตือรือร้นที่ป้องกันไม่อยากจะให้เสื่อมเสีย และก็พังทลาย อยากจะได้เพิ่มพูนขึ้นมา เพื่อที่จะให้เกิดความผาสุกให้เกิดความมั่นอกมั่นใจ นั่นก็เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ถูกหลอกว่าข้าวของทั้งหมดบนโลกใบนี้ เป็นของมีตัวมีตน เป็นของช่วยเหลือได้ เป็นของที่จะทำให้เกิดความผาสุกได้ แท้จริงก็เกิดความผาสุกได้ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวนั้นก็เป็นความผาสุกที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ รู้เหตุว่าอะไรที่ทำให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกข์ และเมื่อได้พิจารณาอย่างลึกซึ้งไปว่าหากเราตัดความยึดมั่นถือมั่นทิ้งไป หากเราไม่ขี้เข้าไปครอบครอง ไม่เข้าไปควบคุม ไม่เข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เราจะมีสถานะจะมีสภาวะอย่างไร เหมือนเรานั้นจะเดินทางไปไหน หากบ้านเรือนที่อยู่ข้างๆ ไม่ใช่บ้านเรา เราก็ไม่เดือดร้อน เราก็ไม่เป็นผู้วิตกกังวลว่าประตูปิดหรือยัง หน้าต่างปิดหรือเปล่า น้ำได้ปิดหรือเปล่า ไฟเป็นยังไง บ้านจะทรุดจะโทรม บ้านของเขาก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นความทุกข์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเรา นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าเมื่อเราไม่เป็นเจ้าของอะไร เราก็จะเป็นอิสระ เราก็จะกลายเป็นผู้ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องสร้างเวรสร้างกรรม ไม่ต้องสร้างภาระผูกพัน และในที่สุดการไม่สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ สร้างภาระผูกพัน ก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะเราไม่มีของอะไรบนโลกใบนี้ เราจึงไม่ต้องวิตกกังวลหวงแหนที่จะต้องนำติดตัวไปหรือหวนกลับมาที่จะมาครอบครองอีก พระพุทธเจ้าจึงรู้สถานะของการเป็นอิสระว่าเมื่อเราไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลครอบครองและก็เป็นเจ้าของแล้ว เราก็จะเป็นอิสระ และสถานะแห่งความเป็นอิสระนั้น ใครจะเป็นอะไรเราก็ไม่ทุกข์ ฟ้าจะถล่มดินจะทลายก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ไม่ใช่เราปล่อยปละละเลย แต่ว่าเป็นเพราะว่าเรารู้ความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติและไม่ <coughs> มีโอกาสที่จะมาหลอกให้เราต้องทุกข์ทรมานเหมือนที่เราเคยทุกข์ทรมานมาทุกภพทุกชาติ เพราะเรามีนั่นมีนี่เราก็จึงทุกข์นั่นที่นี่ เรามีลูกเราก็จะทุกข์เพราะลูก เรามีสามีมีภรรยาเราก็จะทุกข์เพราะสามีและภรรยา เรามีร่างกายมีลูกตาเราก็จะทุกข์ที่ลูกตา เรามีหูเราก็จะมีปัญหาเรื่องหูมี <coughs> ปากมีลิ้นมีกายมีใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น เราก็จะทุกข์เพราะการที่เรามีข้าวของที่เป็นการยึดมั่นถือมั่น ในที่สุดพระองค์ก็รู้สถานะว่าความสุขแท้จริงก็คือการที่เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของธรรมชาติไม่มีใครเป็นเจ้าของ และเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่มีใครบังคับบัญชาได้ พระพุทธองค์ก็จึงตัดใจออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งข้าวของที่เป็นของภายนอกและของภายใน ไม่ใช่เป็นผู้ที่เห็นแก่ตัว แต่เป็นเพราะผู้รู้ความเป็นจริง ความทุกข์จึงไม่ติดในตัวของพระพุทธเจ้าของพระพุทธองค์และเหล่าอริยสาวก นี่ก็เป็นสิ่งที่ ได้บำเพ็ญเพียรจากปัญญาที่ได้พิจารณาจากปัญญาจะเกิดจากความสงบปัญญาเกิดจากความรู้จริงปัญญาเกิดจากจิตที่ตั้งมั่นและยุติธรรมปัญญาเกิดจากใจที่วางเป็นกลางในที่สุดพระองค์ก็รู้ว่าสถานะนี้เป็นสถานะที่ยิ่งใหญ่เป็นสถานะที่ประเสริฐเป็นสถานะที่พ้นจากความเร่าร้อนแล้วในที่สุดก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องหาความเป็นจริงว่าสถานะนี้ดีแต่ทำไมถึงตั้งมั่นไม่ได้ตลอดเวลาสถานะนี้ดีแต่ทำไมเราถึงไม่สามารถรักษาได้สถานะนี้ดีแต่ทำไมผู้คนทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความสามารถที่จะกระทำให้เกิดขึ้นได้ก็จึงได้พิจารณาแนวทางว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้คนและตัวเองนั้นได้มีความสำเร็จอย่างถาวรมั่นคงก็จึงได้เป็น หนทางแห่งการพ้นทุกข์ก็คือที่เราได้ยินคำว่ามรรคมีองค์แปดนั้นล่อย่อแล้วก็เหลือเป็นศีลสมาธิปัญญาและย่อแล้วก็เหลือกายเป็นผู้มีสติสติในกายในสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมนั่นก็จึงเป็นที่มาของการเจริญปัญญาปัญญาสูงสุดก็เกิดจากการความทำความสงบตัดวงจรทั้งหลายทั้งปวงที่มาก่อกวนจิตใจเราเราก็จะกลายเป็นผู้เบากายเบาใจและก็จะเป็นผู้เข้าหาความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงอย่างชัดเจนเข้าใจความเป็นจริงว่าอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นสิ่งที่ <coughs> เราควรที่จะต้องมุ่งมั่นที่จะนำมาเพื่อให้เกิดผลในที่สุดเราอริยสงฆ์และพระพุทธเจ้าก็พ้นจากทุกข์เมื่อ เปรียบเทียบกับปุถุชนแล้วปุถุชนนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ลิ้มรสความสงบสุขความเป็นอิสระและก็ความพ้นจากปัญหาแห่งความทุกข์เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงยังเป็นผู้ขาดสติก็จึงเป็นผู้ทำอวิชชาให้เกิดขึ้นในทุกกริยาบถในทุกอิริยาบถในทุกการเคลื่อนไหวในทุกการกระทำและในทุกสถานการณ์เทียบ เมื่อเทียบกับบรรดาอริยสาวกหรือผู้ผู้พฤติปฏิบัติธรรมนั้นเขาจะเป็นผู้ที่มีวิชา วิชาคือการรู้ตัวรู้แจ้งเห็นจริงรู้ปัจจุบันไม่ต้องรู้อะไรลึกซึ้งไม่ต้องรู้อะไรที่มัน มาก <coughs> ไปเกินกว่าความจำเป็น เราจะไปรู้เรื่องนอกจักรวาลรู้เรื่องดวงดาวรู้เรื่องในใต้ทะเลลึกหรือจะรู้เรื่องดินฟ้าอากาศก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่ทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราก็จะต้องกลับมาทุกข์ทรมานอยู่ดีแต่ที่พระองค์ก็รู้คือรู้สึกตัวและตัดวงจรแห่งจิตใจที่กำลังเสพอารมณ์ที่จะมาสร้างวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดออกไปเหมือนกับที่เรากำลังกำหนดไปในทุกขณะจิตเรารู้สึกตัวขณะที่มีการเคลื่อนไหวทางกายทางเท้าหรือทาง <coughs> ท้องอะไรใดๆก็ตามกำหนดแล้วก็ขาดไปดับไปนั่นก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงเป็นผู้มีวิชาและจากตรงนี้ก็เป็นการตัดวงจรไม่ให้อารมณ์ของจิตนั้นเข้าไปเสพเข้าไปรับวงจรแห่งการสะสมภพภูมิก็จึงทำให้เราทยอยที่จะหมดภพหมดภูมิและในที่สุดเราก็จะกำจัดอาสวะกิเลสได้และการกำจัดอาสวะกิเลสก็คือของสูงสุดในจักรวาล เป็นของประเสริฐเป็นของที่บุคคลที่มีบุญบารมีที่ได้สะสมมามากมายเขาปรารถนาที่จะพ้นทุกข์และปรารถนาที่จะพบกับความผาสุกอันเป็นนิรันดร์บัดนี้เราก็ได้เป็นผู้ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงออกในสายของเราจากการที่เรียนรู้จากการฟังจากการดูก็ต้องพัฒนาเป็นสู่การพิจารณาไตร่ตรองและจากพิจารณาไตร่ตรองก็จะต้องเป็นผู้มีความสงบใช้ภาวนามยปัญญาภาวนามยปัญญานั้นเป็นการพัฒนาปัญญาสูงสุดทุกระบบเพื่อที่จะให้เข้าไปถึงจิตใต้สำนึกทำลายอาสวะกิเลสและจะกลายเป็นกำจัดอย่างถาวรดังเช่นบรรดาอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความหวั่นไหวไม่มีความวิตกกังวลไม่มีความร้อนรนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรไม่มีอิทธิพลใดๆกับชีวิตของบรรดาผู้ที่บรรลุธรรมแล้วเขาก็จะเป็นผู้มีความสงบนิ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจผ่องใสเบิกบานเป็นผู้ที่พ้นจากทุกข์แล้วและนี่ก็คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าพ้นทุกข์ก็พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากอารมณ์พ้นจากความวิตกกังวลพ้นจากสถานะที่จะต้องไปอยู่ในอบายภูมิกลายเป็นผู้ได้รับความสุขอันสูงสุดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีโอกาสได้เข้าถึงการบำเพ็ญเพียรแท้ที่จริงแล้วเป็นบุญใหญ่มากเป็นบุญที่ ไม่สามารถจะเปรียบเทียบใดใดๆได้เลยเพราะกว่าที่บุคคลจะได้มีโอกาสมาเกิดนี้ก็ยากจะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมก็ยากจะได้มีโอกาสได้เข้าใจและเข้าถึงการที่เรานี้กำลังเดินทางและกำลังจะถึง กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่เพราะเราก็ใกล้เราดำเนินวิธีการตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกได้สอนให้เป็นผู้มีสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมและเราก็เป็นผู้ที่เข้าถึงความสงบมีจิตใจอันเข้มแข็งในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ตัดได้ด้วย จิตที่มีพลังและเป็นจิตที่เกิดความถูกต้องยุติธรรมและในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้พ้นทุกข์ก็อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ให้ได้จดให้ได้จำไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราทำคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทำและอริยสาวกได้ทำเพราะฉะนั้นคาใดครั้งใดก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นขาดบุญขาดบารมีขาดสติขาดพลังจิตก็จะต้องหวนกลับมาทำให้เกิดมากขึ้นและจะได้กลายเป็นผู้ที่พ้นทุกข์เพราะอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำก็จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์อำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวกระหายมีความหนาวร้อนมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจอาวิชาสิ่งอัปมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคความยากจนหนี้สินค่อยมาลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของเรามีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงตนทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวา